แล้วบอกว่าไม่มีใครเลย มีคนเข้ามาจีบบ้างไหม
มี
ผู้หญิงผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย
ก็มองว่าอ่าไม่
มีเพศอย่างเนี้ยมาจีบไหม
มีหนู
<laughs> ใครอ่ะ
เจ้าของตึก
เอาเหรอ
พูดจริง
<laughs> จริงปะเจ้าของตึกอันนี้เหรอ
ใช่
เฮ้ยแล้วยังไงอ่ะเราเราเปิดรับเปิดรับโอกาสนะ
ขอหนึ่งป้าบแลกกับห้าหมื่นเอาไหมนี่
<laughs> จริงเหรอเฮ้ยมีคนมาเสนออย่างนี้เลย
จริงๆนั่นยุงวน
จริงเหรอแล้วเรารับไหม
เราคือ อะไร <laughs> คือเรารู้สึกว่า
ธรรมดาจริง
คือ เราเรารู้สึกว่าให้เขารักเรา ให้เขาเอ็นดูเราในฐานะที่เราเป็นคนที่เขาชอบดีกว่าไม่ได้อยากให้เขารักใน
ๆอ่า
ในฐานะอะไรแบบนั้น
จริงๆเราเข้าใจความรักของเพศอย่างนี้อยู่แล้วถูกไหม
ใช่
คุยได้เป็นพี่น้องกินข้าว
คุยได้ ใช่นะช่วงนึงก็ก็เคยมีการคุยกับกับเพศเดียวกันก็ก็มีเพราะก็รู้สึกว่าสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้ผูก
เออ เคยคุยเคยคุย
เคยคุย
เคยคุยแล้วก็เคยรับงานกินข้าวด้วย
ก็รับยากิน แหมก็พูดไป
ตัวจัด จริงเหรอ
จริงก็บอกว่าสุดท้ายแล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่ารู้สึกว่า
แล้วเคยกินไหมอย่างเงี้ย
ช่วงนี้ชอบอัพรูปแบบ
ไม่กินได้ไหมแต่ว่า เคยอมได้ไหม
ช่วงนี้ชอบอัพรูปแบบแบบบ็อกเซอร์อะไรกับแบบพัสดุตลอด
แรงมาก
ไม่สุดท้ายอยากอยากให้เห็นคนคนคนเห็นก็ในมุมนั้นบ้างพี่
คุณผู้ชมดิฉันจะชอบได้อะไรแบบฟุกๆเวลาที่จะสัมภาษณ์คนดัง เพราะว่าวันนี้เนี่ยจะนัดคิวก็หลายรอบแล้วว่าเฮ้ยเจอในงานบวงสรวงแล้วต้องรีบมาสัมเลยวันนี้นะคะน้องก๊อตขึ้นแท่นผู้จัดซีรีส์อย่างนี้ดีกว่าแล้วอยู่กับแขกรับเชิญของเราสวัสดีค่ะน้องก๊อตค่ะ
ครับผม สวัสดีมากครับผม
อ่ะขออนุญาตถามก่อนวันนี้กลับมาเรื่องราวดีๆ
ฮะ
ขึ้นแท่นผู้จัดแล้วว่า
คือใช้คำว่าอยากอยากลองดูบ้างดีกว่าพี่โบกัสเพราะว่าหนึ่งคือเรามาอยู่ในในในวงการบันเทิงเนี่ย
อ่า ค่ะ
เรามีไอดอลของเราก็คือพ่อเอก
อืม
ซึ่งพ่อเอกเป็นทุกอย่างให้กับวงการบันเทิง
ค่ะ
อย่างน้อยให้เก่งสักครึ่งหนึ่งเหมือนพ่อเอก
ค่ะ
สักนิดหนึ่งก็น่าจะดีครับผม
คิดว่าจริงๆประสบการณ์เราก็เยอะนะก็สามารถ เป็นอะไรที่มันท้าทายไหม
เป็นเป็นอย่างหนึ่งที่ที่ท้าทายมากๆเพราะว่าหนึ่งคือเราเป็นผู้จัดแล้วเรามาเล่นเอง
อ่า ค่ะ
กับอีกอย่างหนึ่งคือเราเชิญนักแสดงรุ่นใหญ่ๆมาหนึ่งคือพี่อุ๊บวิริยะ
อืมอืม ค่ะ
ชอบเขามากอยากเอาเขามาอยู่ในในหนังของเราพี่อ่าพี่ตวง
อ่า ค่ะ
พี่ตวงก็มาอยู่ที่นี่รวมถึงพี่ชีสเค้กหรือแม้กระทั่งเพื่อนก็เองก็บอกว่ามันคือมันคือครอบครัวดีกว่า
ค่ะ
มาทำงานในครอบครัวเอาครอบครัวของเรานำไปเสนอให้กับทุกคนดู
ค่ะ ในซีรีส์ทั้งหกตอนของก๊อตชื่อตอนว่าอะไร
สติลครับผมอ่าซอยสามแยกสองฮะ
สตีลซอยสามแยกสอง
ครับผม
มันเป็นยังไงสตีลอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นหนังจริงๆมันเป็นซีรีส์วายด้วย
ค่ะค่ะ
คือเนื้อในเป็นวายแต่เป็นวายที่ที่หักมุม
อ่า
เป็นวายที่ใส่ความตลกเข้าไป
ค่ะ
บางทีก็อาจอ่าก็ก็มองว่าอาจจะเป็นเรื่องเรื่องหนึ่งที่ mood and tone กำลังมาดีๆเลยแล้วโดนตัดด้วยความตลก
อืม อืม
ซึ่งก็มองว่ายังยังไม่ค่อยมี คนไหนทำ
ค่ะเขียนบทเอง
อยากลอง เขียนบทเองฮะ
กำกับเอง
อ่าบทนี้ส่วนหนึ่งได้มาจากอ่าภาคีนัยครับผม
ค่ะ
แล้วก็อ่าเอามาดัดแปลงให้ให้มันเป็นพวกก็เองดีกว่าใช่
ค่ะ ซึ่งตอนแรกเลยตอนแรกเลยเราก็ทำ production อะไรอยู่แล้วแต่พอวันหนึ่งมันพอมาเป็นผู้จัดซีรีส์อะไรแบบนี้มันมันมีความยากนะพอเขาเสนอมาแล้วก็รับโอกาสนี้เลยเหรอ
รับเลยพี่แต่ว่าก่อนจะรับก็คิดอยู่คิดหนักมากเพราะหนึ่งคือ
อืม
เราไม่กล้า
อืม
เราไม่กล้าที่จะรับอะไรตรงนี้เพราะหนึ่งคือมันเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากพี่ในการที่เด็กอายุยี่สิบสองคนหนึ่งจะได้มาเป็นผู้จัด
ค่ะ ค่ะ
แต่ เรายังไม่สู้เลยเราจะรู้ยังไงว่าเราแพ้ถูกไหมพี่
อืม
ก็เลยลองดู
ทำเลย
ทำเลย
นี่ล่าสุดคุณผู้ชมหาก็ออกซิงเกิลของเป็นของตัวเอง
สาธุ
อันนี้ซิงเกิลแรกหรือซิงเกิล
ซิงเกิลที่สองในชีวิตแต่ว่าถ้าเป็นของตัวเองเลยก็คือซิงเกิลแรก
ค่ะ ซิงเกิลแรก
ใช่ฮะ
ซิงเกิลเพลงนี้มันสื่ออะไรคะก๊อต
โก้งโค้งรักครับผม
เออ มันต้องโก้งโค้งอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
สื่อถึง ไม่ใช่หมายถึงผู้ชายตัวสูงที่ไปรักผู้หญิงตัวเตี้ย
อ๋อ
ก็เลยต้องโก้งโค้งมารักกันใช่ฮะ
อ๋อ บางทีมันดูเป็นนัยยะอะไรอย่างเงี้ย
คืออยากวางกิมมิคเพลงตัวเองไว้ให้แบบเอ้ยกูมาฟังเพลงอะไรอยู่เนี่ย
ค่ะ อืม
คือชื่ออาจจะล่อแหลมแต่เนื้อในก็คือไม่ล่อแหลมเพลงหน้านี้อ่าอัดเรียบร้อยแล้วคู่กับพ่อเอกเลย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
น้ำออกครับพี่
น้ำออก
ใช่ชื่อเพลงน้ำออก
อันนี้น้ำใครออก
น้ำน้ำตาออกอ่าน้ำตาออก
อ๋ อก็คือเป็นเป็นเหมือนเป็นใช้คำแล้วมันสื่อความหมายแต่ต้องไปฟังดี
ใช่ครับ ใช่ครับพี่ซึ่งเพลงนี้ได้พ่อเอกมาแรปให้ด้วย
ๆค่ะ
ได้ featuring กับพ่อเอกเลย
ถามหน่อยความเป็นก๊อต กับวันนี้อ่ะเป็นยังไงบ้างวันที่วันหนึ่งเป็นเด็กคนหนึ่งเป็นเด็กต่างจังหวัด
ครับ ครับผม
แล้ววันนี้มีความฝันแล้วมันเดินตามความฝันไม่ได้ทำในสิ่งที่เราตั้งใจไว้อะไรอย่างเงี้ย
ก็มองว่าหนึ่งคือคือมันท้าทายมากพี่โบกัสแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราเหมือนเราได้ปลดล็อก achievement ของของชีวิตไปเรื่อยๆอย่างน้อยวันหนึ่งสักอายุสี่สิบหรือห้าสิบปีวันวันที่เรารู้สึกว่าเราพอกับวงการแล้วเราเราหันกลับมามองตัวเองในวงการเรามีทุกอย่างแล้วที่เราทำไว้หนังซีรีส์ละครเพลงซิทคอมรายการเรามีครบหมดทุกอย่างแล้ว
ค่ะ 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 คิดว่าตอนนั้นเนี่ยเราเราเรามาถึงจะถึงจุดนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ถึงพี่
อืม
แต่สุดท้ายต้องขอบคุณเลยอันนี้ขอบคุณก็ไปที่ไหนก็ต้องขอบคุณผู้ชายคนนี้ผู้ชายที่ชื่อเอกชัยศรีวิชัย
ค่ะ
เป็นทุกอย่างให้แล้วจริงๆเป็นทั้งพ่อเป็นทั้งครูให้ในชีวิตแล้ว
ค่ะ ค่ะ
จริงๆ
พี่เอกเป็นคนพี่เอกเป็นคนพาเราเข้าวงการ
ใช่ครับผมพ่อเป็นคนพาเข้าวงการแล้วก็พ่อให้คำสอนในในทุกๆอย่าง พ่อจะรู้ว่าถ้าเราทำแบบนี้ ในอนาคตเราจะเป็นยังไงพ่อรู้ สิ่งที่พ่อทำได้คือพ่อเตือน
ค่ะ
แต่มีหลายครั้งที่พ่อก็โกรธเหมือนกัน
อืม
จนพ่อไม่คุยด้วย มีมีเรื่องเรื่องหนึ่งที่ที่พ่อเคยเตือนเอาไว้แล้วเราไม่เชื่อพ่อเลยเรื่องนั้นคือเรื่องความรักพี่
ค่ะ ค่ะ
พ่อเตือนจนพ่อไม่เตือนแล้วพ่อ
อ๋อมึงอย่ามีความรักนะ
คือคือสุดท้ายแล้วพ่ออยากให้โฟกัสในเรื่องการทำงานมากกว่าแต่เราอ่ะไม่เชื่อ
อ่า อืม
เราไปมีความรักจนเรารู้สึกว่า ความรักมันพังงานเราหมดเลย
อืม
ยอมทิ้งเงินวันหนึ่งเป็นหมื่นๆเพื่อมาอยู่กับอะไรแบบนี้ก็ก็
อ่า ค่ะ
จนจนจนสุดท้ายวันที่เรารู้ว่าสิ่งที่พ่อเตือนเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงเนี่ย
อืม
เราโคตรเสียดายเวลาที่ผ่านมาเลย
แล้วตอนนี้ความรักเป็นไงคะ
ใช้คำว่าโสดดีกว่าพี่
เอาจริงเหรอ
โสดสนิทติดทนนานเลยฮะ
นี่เหมือนฉันตกข่าวเลยเนี่ย
จริงๆ
ปกติฉันก็ตามอยู่นะกับความรักของก็อตอะไรอย่างเงี้ย
คือสุดท้ายแล้วอะไรที่มันที่ที่เรารู้ว่ามันไปกันไม่ได้สุดท้ายมันก็ไปกันไม่ได้พี่
มุมมองความรักเราเปลี่ยนไปไหมพอตั้งแต่ที่เรารู้สึกว่าเราทำงานเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
เปลี่ยนไป
อืม
สุดท้ายแล้ว การคบกันต้องต้องอยู่บนบนพื้นฐานของความสุข
ค่ะ
รักไม่ใช่มีแต่คำว่ารักรักมันต้องเดินไปคู่กับความสุขด้วย
เนี่ย ค่ะ
ถ้าเรารักแล้วเราไม่มีความสุขเราก็ทำงานดีกว่าเพราะงานคือความสุขเราอยู่แล้ว
แต่เขาบอกว่าความรักทำให้เสียเรื่องเรียนด้วย
ถูกต้อง
เออ
เสียทุกอย่างเลยดีกว่ารักเสียเรียนรักเสียโอกาสหลายๆอย่างในชีวิตรวมถึงรักเสียงานด้วย
อ่า แปลว่าตอนนี้ถ้าจะมีความรักครั้งใหม่ต้องต้องยังไงอ่ะหรือว่าไม่ขอมีก่อน
คือณตอนนี้ เนี่ยแต่พอพูดก็เดี๋ยวหาว่าเป็นดาราหรือเปล่าวะ
เออ
<laughs> คือสุดท้ายแล้วก็มองว่าสิ่งที่พ่อพ่อเอกเตือนมาคือมันเป็นเรื่องจริงหมด
ค่ะ อืม
ณตอนนี้ก็อยากทำงานไปเรื่อยๆก่อนถ้าจะมีคนคนหนึ่งที่ที่เข้ามาแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นคนที่อ่าทำให้เรามีความสุขมากขึ้นก็ต้องเป็นก๊อต อีกคนหนึ่งในร่างผู้หญิง
ค่ะ
มุมมองความรักเปลี่ยนไปคืออยากได้ผู้หญิงที่เราเห็นตัวเราเองใส่วิก
ค่ะ
มีการใช้ชีวิตเหมือนเรามีเวลาเหมือนเรา
มีไลฟ์สไตล์เหมือนเรา
มีไลฟ์สไตล์เหมือนเราชอบชอบอะไรแนวแนวเดียวกับเราหมดก็มองว่าคนนั้นน่าจะเป็นคนที่อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุข
ค่ะ ค่ะ ก็ต้องรอไปเรื่อยๆนี่ไม่เหงาเหรอ
ใช่ ถามว่าเหงาเหงาไหมเหงาพี่แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันจะเอาเวลาตรงไหนมาเหงาสุดท้ายถ้าเหงาแล้วก็มีเพื่อนอยู่แล้วก็มีรายการเรามีงานที่เราต้องทำอยู่เยอะแยะมากมายเต็มไปหมด
เออ ตอนนี้นอกจากความรักที่พี่เอกเขาห่วงเรายังมีเรื่องอะไรที่เขายังห่วงเราอีกไหม
พ่อห่วงอีกอย่างก็คือการตามไม่ทันพี่
ค่ะ
การการการตาม สังคมไม่ทันมากกว่าคือก๊อตเนี่ยสุดท้ายแล้วก็ก็ทิ้งความเป็นเน็ตไอดอลไม่ได้
อ่า อ่า
พ่อห่วงการที่เราไปโพสต์อะไรที่ที่ที่เรารู้แหละว่า
อย่าโพสอะไรที่เรารู้สึกเพราะเราเป็นคนสาธารณะ
ใช่ ถูกต้องคือคือเน็ตไอดอลมันไม่เหมือนดาราพี่เน็ตไอดอลสุดท้ายแล้วก็คือคนคนหนึ่งที่ที่เขาก็ต้องแบบหากระแสให้ตัวเองอยู่อันนี้ในมุมก๊อตนะแต่สุดท้ายแล้วการหากระแสเนี่ยพ่อก็ห่วงว่ากระแสที่ที่เราหาเนี่ยมันจะเป็นด้านดีหรือด้านลบให้กับเรามากกว่า
อ่า อ่าอ่า ทุกครั้งตอนนั้นที่มันมีข่าวหลายๆอย่างประทุมเข้ามาได้คุยกับพี่เอกไหมได้ปรึกษาเขาไหมว่าเราควรจะตอบยังไงเราควรจะอยู่ยังไงต่อหรือเราจะอยู่กับโซเชียลยังไงอะไรเงี้ย
คือ ก๊อตไม่ถามแต่สุดท้ายเวลาได้ไปหาพ่อ
อืม
พ่อจะบอกมาเลยว่านี่นะรอบที่แล้วที่ไปตอบตรงนั้นนะหรือว่ารอบที่แล้วที่เรากำลังทำอะไรแบบนี้อยู่นะ
อืม แล้วเขาฟังเราตลอด
ฟังตลอด
เขาดูเราจากสื่อตลอด
ใช่ครับผมแม้กระทั่งอ่าในเพลงแกก็เป็นคนอยู่เบื้องหลังให้ชุดที่ใส่ก็เป็นชุดของแก
อืม ค่ะ
ใช่
พูดถึงเขาหน่อยได้ไหมคะผู้ชายที่ทำให้เรายืนอยู่ตรงนี้ได้ผู้ชายที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นมากกว่าพ่อนะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ขนลุกเลย ขอบคุณป๋ามากๆที่ที่ป๋าให้ ใช้คำว่าให้ทุกอย่างเลยชีวิตก็ดีกว่า ถ้าก๊อต ไม่ได้เจอป๋าในวันนั้น หรือถ้าก๊อตไม่ได้ไปอยู่ในวงวงนั้นของป๋าวงศรีวิชัยโชว์ก็ไม่มีก๊อตในวันนี้ ถ้าไม่มีผู้ชายที่ชื่อเอกชัยศรีวิชัยก็ไม่มีก็อตสุทธิรักษ์หรือก็อตขนเพชรในวันนี้ ขอบคุณมากๆแล้วก็กลับขอโทษด้วยในทุกๆอย่างที่ ที่ก็รู้สึกว่าก็ทำอะไรให้ป๋าแล้วป๋าไม่พอใจหรือป๋าไม่เห็นด้วย แล้วเราก็ลังทำอยู่ อันนี้ขอโทษมากๆ ตอนนี้ รู้สึกว่ากลายเป็นลูกคนหนึ่งที่ที่อยากตอบแทนพระคุณพ่อมากๆแล้ว ขอบคุณมากครับผม
ส่วนตัวก๊อตนี่ร้องเพลงได้กี่แนวอ่ะ
ก็ จริง ๆ มันได้ทุกแนวพี่
ส่วนตัวมาจากลูกทุ่งไหม
ส่วนตัวมาจากลูกทุ่ง
ค่ะ
ครับผม แต่ว่าช่วงนี้ก็จริง ๆ อยากอยากร้องให้ได้ทุกแนวเหมือนพ่อด้วยใช่
เออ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 
แต่จริงๆ ถ้าถนัดน่าน่าจะเป็นถนัดลูกทุ่งมากกว่าพี่ เพราะเราเติบโตมากับลูกทุ่งมาโดยตลอด
ค่ะ คือตอนนี้อะ production ที่เราทำก็ทำแล้วรายการก็ทำแล้วนักแสดงก็ได้แล้วผู้จัดแล้วมันมีอะไรในวงการอีกไหมที่ก๊อตอยากจะทำอ่ะ
จริง ๆ อยากจะทำเหรอ ก็อยาก ถ้าให้ คือก็อยากเป็นครีเอทีฟเหมือนกันนะพูดถึงนะ
เออ
เป็นครีเอทีฟรายการหรือ หรืออยาก
ปกติรายการตัวเองก็มีครีเอทีฟเหรอ
ก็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 เป็นเองนี่แหละพี่แต่อยาก
ค่ะ
อยากมีอะไรบางอย่างที่ที่ feel เหมือนสาระแนไปแกล้งคนนั้นคนนี้แต่เราใช้ตัวเราเอง
อ่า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 
ใช่ แต่ก็ถ้าเป็นไปได้สิ่งที่อยากจะเลือกคืออยากเลือกให้ ให้ทุกคนที่รัก แล้วก็เอ็นดูก็เนี่ยเอ็นดูก็เป็นนานๆดีกว่า
ค่ะ
ใช่เพราะก็รู้สึกว่าก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยที่เขาอยากทำ
จริงๆหลายๆคนรู้จักก๊อตก็ต้องรู้จักขนเพชรขออนุญาตเอ่ยถึงขนเพชรหน่อยแล้วกันเนาะ
ได้ฮะ
ก็เป็นเพื่อนสนิทอีกคน
ครับผม
ทำไมไม่เชิญน้องมาเล่นด้วยอ่ะ
คือจริง ๆ เนี่ยมี
นางไม่ว่าง
มี มีหลายคน
นางติดผู้
ไม่
แล้วก็ฉันเห็นนางติดผู้อยู่นี่
งั้นพี่ประกันพูดเองให้หมดเลย
จริงไหมจริงไหม
ไม่ใช่คือหลายคนเนี่ยอาถามกันมาว่าเอ้ยทำไมก๊อตขนเพชรไม่
เออ
ไม่มาอยู่รวมกันหรือเฮ้ยก๊อตกับพี่เพชรทะเลาะกันหรือเปล่า
อืม
คือจริง ๆ เราจะบอกว่าเราไม่ได้ทะเลาะกันเลย
อืม
แต่เรารู้สึกว่า ถ้า
แต่เคยทะเลาะใช่ไหม
ยังคง เคยทะเลาะอันนี้เคยทะเลาะเพราะมีตัวแปรเราเคยเกลียดกันโดยที่เราไม่ได้ทะเลาะกัน
เออเออ เออเออเออเราเป็นเราเราไม่ได้ฐานที่เข้าใจ
ใช่ แล้ว เราเกลียดกันไปเรื่องเรื่องหนึ่งเลย เราไม่ได้คุยกัน
เออ
จนเรามาปรับความเข้าใจกันแล้วกลับมาในช่วงช่วงหนึ่ง
อ่า
แล้วเราก็มานั่งคุยกันว่าเฮ้ยพี่ ผมว่าถ้าเรายังคงความเป็นก๊อตขนเพชรเอาไว้เนี่ย
อืม
คนดูมจะไม่เบื่อเหรอ
อืม
สามสี่ปีให้เข้าเนี่ยอันนี้ก็ก็เป็นก๊อตขนเพชรมาสองปีละ
ค่ะ
สองปีผ่านไปคนเปิดมาดูเฟซพี่ก็เห็นก๊อตกับพี่ คนเปิดมาดูเฟซก๊อตก็เห็นพี่กับก๊อตอะไรแบบเนี้ย
อ่า
ก็มองว่าทำไมเราเราไม่แยกไปดีกว่า
เออ
พี่ไปอยู่ในสังคมที่ที่พี่พี่ที่พี่ควรอยู่ที่พี่อยากอยู่
ค่ะ
ก๊อตมาอยู่ในสังคมที่ก็อยากอยู่หรือก๊อตควรอยู่ นานๆทีการกลับมารวมกันคนมันจะได้หายคิดถึงมากกว่า
เออ
ดีกว่า กลับมาอยู่คู่กันแล้วอยู่กันไปยาวๆ คนสุดท้าย
คือมันจะเบื่อ
สุดใช่พี่
เหมือนคนไปกินแกงส้มก็เบื่ออยู่นั่นแหละ
ใช่แน่นอนคือก็มองว่าอ่ะเหมือนเหมือนเราได้กระเป๋าแบรนด์เนมมาใหม่ๆใบหนึ่งแรกๆอ่ะเดือนสองเดือนแรกรักมากหลังๆ
อ่า
ก็กลายเป็นว่าเราก็ทิ้งเอาไว้เหมือนเดิม
อืม
ก็มองว่าสุดท้ายแล้ว ให้เวลาที่เหมาะสมกลับมาคู่กันก็มองว่าคนน่าจะหายคิดถึงมากกว่า
แต่มันก็เลยมองว่าเฮ้ยพอแยกกันอย่างเงี้ยก็อตกลับดังกว่าขนเพชร
อันนี้คือจริง ๆ แล้วก็มองว่ามันอยู่ที่สไตล์สไตล์การใช้ชีวิตดีกว่า ตอนนี้พี่เพชรก็ขายของ
ค่ะ ค่ะ
ไลฟ์สดก็ยังนะ
เป็นบทบาทเป็นแม่ค้าออนไลน์แล้ว
ใช่ เป็นน้ำพริกกากหมูก็ไปซื้อเขาได้จริงๆขายนะ
ขายน้ำหอมช่วงนี้ก็ผัว <laughs> เหมาหนัง
คือจริงๆก็ยังรักกันเหมือนเดิม แต่ว่า
ค่ะ
คือพอถึงจุดหนึ่งเนี่ย คนเราก็อยากอยู่ในจุดที่เรารู้สึกพึงพอใจมากกว่า
อ่า
ก็เชื่อว่าพี่เพชรก็อยากอยู่ในจุดจุดนั้น เพราะว่า พี่เพชร ไม่ว่าพี่เพชรจะเป็นยังไงเนี่ยพี่เพชรก็คือขนเพชร ที่ก็มองเข้าไปแล้วคือพี่น้องกันอยู่เหมือนเดิม
ค่ะ
ใช่ก็มองว่าณณณตอนนี้บทบาทเขาเขาเปลี่ยนบทบาทจากเน็ตไอดอลเขาเปลี่ยนบทบาทไปเป็น แม่ค้า
แม่ค้าออนไลน์
ก็สนุกในอีกแบบหนึ่ง
สามขวดร้อย
ซี เอฟ ครับ ซี เอฟ สามคนร้อย
เออติดตามนางอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ใช
ก็คิดว่าตัวเองเป็นผู้ใหญ่ขึ้นไหม
่ อะไรนะครับ
คิดว่าตัวเองเป็นผู้ใหญ่ขึ้นไหมจากงานจากประสบการณ์ที่มันเจอมาอะไรอย่างเงี้ย
ก็มองว่าเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมากๆพี่จากแรก ๆที่เราที่เราคิดแค่หนึ่งสองตอนนี้เราคิดว่าอ่ะถ้าเราทำอะไรแบบนี้อยู่เนี่ย
อืม
ในอนาคตจุดจุดตอนเนี้ยมันคือจุดที่หนึ่ง จุดที่สิบเราจะเป็นยังไง ก็มองว่าเรามีการใช้ชีวิตที่ที่ save ตัวเองมากขึ้นใช่ครับพี่
ค่ะ
แล้วเรามีความคิดที่ที่เรารู้สึกว่า มันเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นในทุกเรื่องแม้กระทั่งเรื่องความรักก็ตาม
อ่า
ใช่พี่
มันจะมีมุมอะไรที่ก๊อตอยากจะพูดหรืออยากจะขอบคุณแฟนคลับหน่อยไหมเพราะพี่เชื่อว่าแฟนคลับก๊อตเยอะมากแล้วก็จะได้ดูในเทปนี้อะไรเงี้ยอยากจะบอกอะไรพวกเขาหน่อยไหม
ครับผม ก็มองว่าก็ขอบคุณมากๆ ขอบคุณที่ที่ยังรักก๊อตดีกว่า ถึงแม้ก๊อตณตอนนี้ เอาไปว่าณตอนนี้ดีกว่า วันที่วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับพี่
วันนี้วันที่ สิบเท่าไหร่นะสิบสี่
สิบสี่กันยายนสองห้าหกสามนะ ถึงแม้นะตอนนี้ก็ยังไม่ได้อยู่ หรือยังไม่ได้กลับไปรวมพี่ขนเพชร คนที่ยังติดตามก็อยู่ขอบคุณมากๆ คนที่ยังชื่นชอบในผลงาน ชื่นชอบในซีรีส์หนังละคร หรือแม้กระทั่งรายการต่างๆ ขอบคุณมากๆที่ยังรักและเอ็นดูก๊อต พี่เชื่อไหมว่า วันหนึ่งที่ก๊อตรู้สึกว่าก๊อตคาดหวังมากคือวันเกิด
ค่ะ
ก็อยากรู้ว่า คนยังคนยังรักเราไหมวะคนยังติดตามเราไหมวะ
อ่า
เราโพสต์กลายเป็นว่า เอ้ย มีคนมาคอมเมนต์เป็นพันพันคนก็รู้สึกว่าขอบคุณมากๆที่ที่ยังอยู่กับก๊อตจนถึงตอนนี้ แน่นอนการการเดินทางมาจนถึงทุกวันนี้ได้เนี่ย มันต้องมันต้องมีที่ด้านดีกับกับด้านเสีย ขอบคุณที่ไม่เกลียดก็ในด้านเสียก็และขอบคุณมากๆที่ยังอยู่กับก็ในด้านดีก็ขอบคุณมากครับผม
วันเกิดที่ผ่านมาให้อะไรเป็นของขวัญตัวเองคะ
ซื้อกระเป๋าให้ตัวเองพี่ก็ชอบชอบกระเป๋าชอบรองเท้ากับเอ่อ
ค่ะ
ก็มีเขาเรียกว่าภาระอยู่เบื้องหลังก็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 เรียกว่าการการได้
เลี้ยงดู
เลี้ยงดูความอาด
บุปการี
ใช่หรือแม้กระทั่งอะไรหลายๆอย่างก็มองว่าเนี่ยมันคือความสุขของ
ค่ะ
วันเกิดมีเพื่อนมีพี่ในวงการเนี่ยมีทุกๆคนพี่เค้กพี่นิวพี่อ๋อยหลอย หรือแม้กระทั่งพ่อเอกเอง
ค่ะ
พี่ขนเพชรเองก็ตาม ทุกคนก็กลับมาจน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 ทำให้เรารู้สึกว่าอย่างน้อยณวันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราวิกฤตมากๆคนพวกนี้ที่ที่ยังอยู่ข้างๆเราอยู่เสมอใช่
ค่ะ แน่นอนสุดท้ายวกมาเรื่องความรักนิดนึง
ฮะ
แล้วบอกว่าไม่มีใครเลยมีคนเข้ามาจีบบ้างไหม
มี
ผู้หญิงผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย
ก็มองว่าอ่าไม่
มีเพศอย่างเนี้ยมาจีบไหม
มีหนู
<laughs> ใครอ่ะ
เจ้าของตึก
เอาเหรอ
พูดจริง
<laughs> จริงปะ เจ้าของตึกอันนี้เหรอ
ใช่
เฮ้ยแล้วยังไงอ่ะเราเราเปิดรับเปิดรับโอกาสนะ
ขอหนึ่งป้าบแลกกับห้าหมื่นเอาไหมนี่
จริงเหรอเฮ้ยมีคนมาเสนออย่างนี้เลย
จริงๆนั่นยุงวน
จริงอ่ะแล้วเรารับไหม
เราคือ อะไร คือเรารู้สึกว่า
เออมาดามปิงปิง
คือ เราเรารู้สึกว่าให้เขารักเรา ให้เขาเอ็นดูเราในฐานะที่เราเป็นคนที่เขาชอบดีกว่าไม่ได้อยากให้เขารักใน
อ่า
ในฐานะอะไรแบบนั้น
จริงๆเราเข้าใจความรักของเพศอย่างนี้อยู่แล้วถูกไหม
ใช่
คุยได้เป็นพี่น้องกินข้าว
คุยได้ ใช่นะช่วงนึงก็ก็เคยมีการคุยกับกับเพศเดียวกันก็ก็มีเพราะก็รู้สึกว่าสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้พูด
เออ เคยคุยเคยคุย
เคยคุย
เคยคุยแล้วก็เคยรับงานกินข้าวด้วย
ก็รับใจกิน แหมก็พูดไป
ตัวจัง จริงเหรอ
จริงก็บอกว่าสุดท้ายแล้วมีอยู่ช่วงนึงที่ว่ารู้สึกว่า
แล้วเคยกินไหมอย่างเงี้ย
ช่วงนี้ชอบอัพรูปแบบบ็อกเซอร์
ไม่กินได้ไหมแต่ว่า เคยอมได้ไหม
ช่วงนี้ชอบอัพรูปแบบแบบบ็อกเซอร์อะไรกับกับพัสดุตลอด
แรงมาก
ไม่สุดท้ายอยากอยากให้เห็นคนคนคนเห็นก็ในมุมนั้นบ้างพี่เฟงใช่
เอ อมุมยังไงนะ
มุ
มุมพัสดุ
เออ
งั้นดูเลยไหม
จริงๆเป็นความน่ารักของน้องก๊อตคุณผู้ชมขาสำหรับในเทปนี้กับถามจริงตอบตรงกับพี่โบกัสแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณก๊อตมากๆแล้วก็ฝากติดตามผลงานของน้องก๊อต
ใช่ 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 ครับผม
พี่โบกัสก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่คอยโปรโมทงานน้องก๊อตละกันไอ้น้องก๊อตละกัน
ขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับผมขอบคุณมากมากครับ
ไม่ต้องฝากแล้วนะเพราะเมื่อกี้ฝากไปแล้ว
อ่า
ก่อนเลยคนลุกเลยเร็วๆ
ได้เลยพี่
เดี๋ยวกูยังถ่ายรูปแต่ภาพปกเลยอีดอกฉันถ่ายภาพนิ่งให้หน่อย